5 อย่างที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะครับ เชื่อว่าทุกคนทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ฟังคลิปนี้จบนะครับ ข้อที่ 1 การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้เยอะมากมายดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 2 การดื่มแอลกอฮอล์ที่การศึกษาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งนะครับ ข้อที่ 3 ลดการทานอาหารปิ้งย่าง การทานอาหารปิ้งย่างที่ใช้ถ่านเวลามีน้ำมันแล้วไหลลงไปโดนถ่าน ซึ่งจะทำให้เกิดควันเป็นเรื่องของไฮโดรคาร์บอนนะครับหรือว่าโพลีคาร์บอนจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดเรื่องของมะเร็ง ถ้าคิดจะเลือกทานอาหารที่เป็นปิ้ง หรือเป็นอาหารย่างพริกอีกหนึ่งอย่างนะครับอย่ารับประทานส่วนไหม้และก็เกรียม ทานพริกกระเทียม ผักใบเขียว เพื่อลดการดูดซึมสิ่งที่เป็นอันตรายเข้าสู่ร่างกาย ข้อที่4นะการทานอาหารแปรรูปไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมกุนเชียงจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด แล้วก็ข้อ 5 ข้อสุดท้ายลดความอ้วนนะความอ้วนนี่แหละจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งต่างๆ การที่เราอ้วนเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยอักเสบระดับน้ำตาลที่สูงเนี่ยจะทำให้เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเราต่ำลงการต่อสู้กับเซลล์มะเร็งที่จะแปลงรูปหรือจะแปลเปลี่ยนร่างไปเนี่ยอาจจะทำให้มันแย่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนแล้วกันนะครับ 5 ข้อกับการกินที่จะช่วยให้คุณลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งครับ